สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วครับ ลุงจงครับ ลุงจงก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่แถวแถวรั้วบ้านตัวเองนี่แหละครับ <laughs> เพราะว่าไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มองไปมองมาเห็นต้นไม้ที่มีดอกหอมๆสวยๆนะครับ อยู่หน้าบ้านตัวเองนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ นี่ครับมองอยู่ข้างหน้านี่ครับท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ เป็นต้นอะไรครับ เป็นดอกอะไรครับ ดูนะครับ หอมมากนะครับต้นนี้เป็นพืชมงคลด้วย โบราณเขาถือว่าถ้าใครเอามาปลูกไว้บ้านก็จะเป็นสิริมงคลต่อบ้านนั้นนะครับ ปลูกไว้ทางทิศตะวันออกนะครับ ต้นสะบันงานะครับ หรือว่าต้นกระดังงาไทยนะครับ ภาษากลางนะครับ ต้นกระดังงาไทยนะครับ ภาษาเหนือเขาก็เรียกว่าสะบันงาสะบันงาต้นนะครับ มีดอกมีกลิ่นหอมมากนะครับ โบราณเขาเอาไปใส่ปิ่นปักผมบ้าง เอาไปลอยน้ำเป็นน้ำอบน้ำหอมบ้างนะครับ นี่ครับเป็นต้นไม้ที่ มีสรรพคุณ มีคุณประโยชน์ ทั้งด้าน กลิ่นหอมสวยงาม แล้วก็ทั้งด้านสมุนไพรนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าสะบันงา รักษาโรคได้ด้วยนะครับ นี่ครับลักษณะลำต้นนะครับ ลำต้นก็เป็นไม้ ต้นยืนต้นขนาดกลาง ค่อนข้างใหญ่นะครับ ไม่ผลัดใบครับสูงถ้าสูงจริงๆก็ประมาณ20 เมตรนะครับ แต่ต้นหน้าบ้านผมนี่ตัดอยู่เรื่อยครับตัดจนไม่ให้มันขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก3 เมตร <laughs> นะครับ นี่คือต้นสะบันงานะครับกระดังงานั่นแหละครับ ใบก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นใบ เขียวๆนะครับ ออกมีเรียวๆนะครับ ใบดอกก็เป็นดอกสีเขียวสีเหลือง ถ้ามันสุกแล้วก็สีเหลืองมันแก่แล้วนะครับ แบบนี้ครับ ท่านผู้ชมนี่เนี่ยดอกสะบันงาเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่าถึงสรรพคุณนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ <laughs> เสียเวลาไปไหนเนี่ย นะครับสรรพคุณมันมีเยอะเหมือนกันนะครับทั้งรากทั้งดอกทั้งใบ นะครับทั้งเปลือกต้นนะครับ ก็เริ่มจากดอกเลยนะครับท่านผู้ชมครับดอกก็แก้ลมวิงเวียนศีรษะนะครับเป็นยาชูกำลังทำให้หัวใจ ชุ่มชื้นบำรุงธาตุบำรุงโลหิตบำรุงหัวใจนะครับแก้ไข้แก้อ่อนเพลียนะกระหายน้ำตำราโบราณนะครับแก้ลมจุกคอนะครับเป็นยังไงไม่รู้นะครับ แก้แน่นหน้าอกจุกเสียด แก้สะอึกนะครับ อันนี้ใบนะครับ ส่วนอันนี้ดอกครับดอก ส่วนใบนะครับ ใบก็แก้โรคผิวหนังนะครับ กากเกลื้อน อาการคันต่างๆ แก้เป็นยาขับปัสสาวะนะครับ แล้วก็เกสรมันนะครับ เกสรก็เป็นยาแก้ร้อนในนะกระหายน้ำเจริญอาหาร แก้โรคตานะครับ น้ำมันหอมระเหยของเขานะครับ ก็เป็นยาขับลม ฆ่าเชื้อโรค ช่วยบำรุงประสาท แก้หอบหืด ลดความดันโลหิต แก้อาการซึมเศร้า ลดความดันโลหิตได้ด้วยนะครับ เปลือกนะครับ เปลือกของต้นมันนะครับ ก็ขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการนะครับ แก้ท้องเสีย แก้โรคผิวหนังต่างๆนะครับ เนื้อไม้อีกนะครับ เนื้อข้างในไม้ครับ ก็ขับปัสสาวะ แล้วก็ปัสสาวะพิการ โอ้โห แสดงว่าได้ทั้งต้นเลยนะครับ ต้นกระดังงานี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าบ้านใครมีก็ถือว่าโชคดีนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ถ้าบ้านใครยังไม่ปลูก ก็พยายามหามาปลูกนะครับ อย่างน้อยก็ได้ดมกลิ่นมันหอมๆ เวลานอนก็จะคลายเครียดหลับสบายนะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ก่อนจากกัน ก็ขอให้ผู้ชมโชคดีทุกๆคนนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ จะหาอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงขอลาไปก่อน สวัสดีครับ